คณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียม ได้รับนิมนต์จากกัลยาณมิตรอรทัย พลทองมาก เพื่อไปเป็นเนื้อนาบุญในการจัดปฏิบัติธรรม ณ เมือง Hosingen ประเทศลักเซมเบิร์ก โดยภายในงานกัลยาณมิตรอรทัย พลทองมาก ได้นำกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่เจ้าของบ้าน รวมทั้งเพื่อนกัลยาณมิตรที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นคณะเจ้าภาพ ได้น้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ช่วงบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่า โดยพระอาจารย์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน นั่งสมาธิ กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่กัลยาณมิตรอรทัย พลทองมาก จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับพรพระจากคณะสงฆ์พร้อมทั้งกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล แก่หมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นพระอาจารย์ได้เชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านให้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัด ทั้งอย่างได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมีในต่างแดนให้มีความสุข ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ